จะเป็นการรำ
นะครับ เราจะเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะครับมาดูการรำสวยๆ
ใช่แล้วค่ะ
ฟ้อนชมเดือนนะคะเพื่อนสีจาก
นะครับ
ตอนนี้ลมหนาวเริ่มมาแล้วนะคะ
โรงเรียนวานิชนุกูล
แต่เด็กๆสู้ไม่ถอยนะคะ
ถูกต้องครับ ชุดแต่ละการแสดงนี่มีแต่แบบบางๆทั้งนั้นเลย
ใช่แล้วค่ะ ปลิวไปตามลมแต่ก็ดูสวยงามไปอีกแบบนะคะ
เด็กๆบอกว่าทนได้เพื่อการแสดงที่สวยงามนะครับ
อ่าใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะโอ
ดีค่ะ โอ้ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
้
รำชมเดือนนะคะ
อ่า เดี๋ยวเราจะมาชมการแสดงนะคะฟ้อนชมเดือนกันนะคะ โอ้โห ลมหนาวมาเด็กๆก็สู้กันจริงๆเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวตอนนี้เราจะรอกันสักครู่นะคะ
อ่าเด็กๆบอกว่าเพื่อการแสดงที่สวยงามนะครับ ทนได้นะครับ
อนุบาลสามนะคะ
โอ้เดือนเอ่ยโอ้ เดือนดวงงามส่องวาววามและอารามเวหา นวลเดือนนี้หนอ ไม่ยอจันทรา ชื่นวิญญาหาไหนมา เทียมเท่า โอ้ แสงจันทร์เจ้า ใคร เศร้า ลมเย็น โอ้ แสงจันทร์เจ้า ใคร เศร้า ลมเย็น สุดสวยเอ่ยเอินรวยนารี ยามราตรี มีจันทร์วันเพ็ญ ดวงเดือนยั่วเย้า ให้สาวลองเล่น ช่างงามจริงหญิงเอ่ยงามเด่นหากเห็นเรือไทยควรให้รันจวนหากเห็นเรือไทยควรให้รันจ โอ้เดือนเอ่ยโอ้ เดือนดวงงามส่องวาววามและ อารามเวหา นวลเดือนนี้หนอ ไม่ยอ จันทรา ชื่นวิญญา ไหนมา เทียมเท่า โอ้ แสงจันทร์เจ้า ใคร เศร้ารมเย็นโอ้ แสงจันทร์เจ้า ใคร เศร้ารมเย็น สุดสวยเอ่ยรื่นรวยนารี ยามราตรีมีจันทร์วันเพ็ญ ดวงเดือนยั่วเย้า ให้สาวร้องเล่น ช่างงามจริงหญิงเอ่ยงามเด่นหากเห็นเรือไทยควรให้รันจวนหากเห็นเรือไทยควรให้รันจวน
และนี่คือการฟ้อนชมเดือนนะคะ ของนักเรียน
สวยสดงดงามนะครับรำวันนี้นะฮะ
โรงเรียนวานิชนุกูลนะคะ
อ่อนช้อยสุดๆเลยใช่ไหมคะคุณครูมิก
ครับผมมีชื่อรำว่ารำฟ้อนชมเดือนนั่นเองนะครับ
ชมเดือนนะคะสวยงามมากเลยนะคะจี
ใช่แล้วค่ะเป็นยังไงคะ
อ่าสวยงามนะครับจากเด็กๆชั้นอนุบาลสามนั่นเองนะครับอ่ะค้างไว้เลยลูกท่าสวยค้างไว้ก่อนเลยลูก
บรรยากาศให้กับเพื่อนเพื่อนเอฟซี ทุกคนทุกท่าน ได้ชมกันใน
อ่า
โอเคครับสวยงามนะครับ
วันนี้นะคะ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะ
จากเด็กๆชั้นอนุบาลสามทับหนึ่งถึงสามทับสี่นั่นเองนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้
ใช่ค่ะ แล้วเด็กๆก็ยังต้องไปอีกหนึ่งเวทีใช่ไหมคะครูมิกในเวที
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง
ต้องครับ
หกนะคะ
ตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์
อ่าโอเคค้าง
อ่
ได้มี
สวยๆ
า
กำลังใจ
ลูกอ่ะ โอเคลุกขึ้นหนึ่งสองสามอ่าเดินไปข้างหน้านิดนึงให้ผู้ปกครองถ่ายรูป
นำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสมหวังจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ
อ่าเดินขยับ
เก็บภาพนิดนึงนะ
สำหรับคลิปนี้ขอตัว
ขึ้นมาเลย
ครับ
นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะเดินเป็นแถวเรียงหน้ากระดานเลยค่ะ
ระวังตกเวทีนะลูก อ่ะทำท่าสวยงามครับ
อ่ะอย่า
โพสท่าสวยๆเลยโพสท่าสวยๆ
อ่ะยิ้มหวาน
โอ้ยน่ารักมากๆครับ
ๆโอ้โห